สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้พบกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกาแฟนะ อาราบิก้าจาก ดอยช้างเป็นกาแฟ ฤดูใหม่ปี 64 ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งโดยปกตินะครับผมเรียนทุกท่านนะว่ากาแฟเนี่ย มันจะมีฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือช่วงปลายปีถึงต้นปี นะเราก็จะซื้อกาแฟเนี่ยสต็อกเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะให้มันบ่มตัวของมันเองโดยประมาณ8เดือนถึง10เดือนถึงจะมาคั่วจำหน่ายแต่นี่เคสคือการคั่วเพื่อชิม นะท่านจะเห็นได้ว่าเม็ดกาแฟของมันเนี่ยนะ ในช่วงต้นฤดูเนี่ย เม็ดมันจะ ค่อนข้างที่จะมีไม่เงานะครับเป็นแห้งๆนะแต่ทีนี้เราจะคั่วในระดับมีเดียมเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมดูซิว่ารสชาติมัน acidity มันโอเคไหม นะครับ นะ เราจะชงในรูปแบบเอสเปรสโซ่ นะครับเพื่อชิมรสชาติของกาแฟตัวนี้ นะ ชุดนี้เราเพิ่งคั่วเมื่อ2วันที่แล้วนะครับ คั่วโดยเครื่องของเซราฟี่เนี่ยแหละครับคั่วที่นี่ วันนี้เราจะมา test หลังจากที่ เราปล่อย degas เอาไว้2วัน ลองดูครับ โอ้ว้าวท่านดูนะครับ ความสมบูรณ์ของ Crema นะฮะ สวยนะครับสวยมากนะครับ ความเข้มข้นความสมบูรณ์นะ ถือได้ว่ากาแฟปี 64 ล็อตนี้ที่เข้ามานะประมาณ 4,000 รถ 10 ล้อเนี่ยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับประมาณ 60 กว่าตัน นะท่านก็มั่นใจได้เลยว่าผมมีกาแฟ นะสำรองพอที่จะจำหน่ายให้ท่าน นะมากพอนะ อ่ะทีนี้ ทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ เม็ดกาแฟที่เรามีจำหน่ายเนี่ย เราจะมีเม็ดกาแฟแบบอาราบิก้า 100% นะฮะจำหน่ายนะครับท่านอยากจะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม สั่งเราได้ ในราคากิโลกรัมละ 420 บาทนะครับในช่วงนี้ นะฮะเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้นะ อาราบิก้า 100% เป็นกาแฟที่เด่นในเรื่องของอโรมาที่หอมละมุนละไมนะครับ Acidity ค่อนข้างสูงถ้าเราคั่วกลางแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดหนึ่ง กลิ่นผลไม้กลิ่นดอกไม้มาตึมๆนะครับสำหรับฤดูใหม่นี่ขนาดเพิ่งเก็บเกี่ยวเมื่อต้นปีนะครับ ยังขนาดนี้แล้วอีก8 เดือนข้างหน้าผมรับประกันได้ว่าอาราบิก้าล็อตนี้60กว่าตันในโกดังผม perfect สมบูรณ์ 100% นะครับ อร่อยมาก นะฮะ จบหวานด้วยนะฮะจบหวานละมุน กินง่ายมากตัวนี้ นี่ขนาดทำเป็นเอสเปรสโซ่เบาๆเลยนะครับ เอาให้จบก่อนเดี๋ยวอธิบายต่อ หายใจออกมาหอมเลย นะ ลองทานเอสเปรสโซ่กันดูนะครับแล้วท่านจะกินกาแฟอย่างอื่นไม่เป็น นะมันอร่อย อธิบายต่อ อาราบิก้าเนี่ยเป็นกาแฟที่นะ มี acidity สูงโดยธรรมชาติจะมีรสเปรี้ยวบ้างนะครับ ถ้าเราทานกาแฟร้อนที่หอมละมุนเนี่ย นะ ต้องการคาเฟอีนต่ำๆท่านเลือกอาราบิก้า นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือโรบัสต้านะฮะ โรบัสต้าเนี่ยจะเป็นกาแฟทางใต้นะฮะกลิ่นจะฉุนแรงกว่าคาเฟอีนจะสูงกว่านะครับแล้วก็มีจำหน่ายให้ท่านนะฮะในกิโลกรัมละ300 บาทนะครับ นะหรือท่านอยากจะเลือก เอากาแฟ2ตัวนี้นะครับมา blend กัน นะถ้าท่านมีสูตรของท่าน สามารถสั่งให้เรา blend ได้ว่าจะใช้สัดส่วนไหนกี่เปอร์เซ็นต์ นะ เราสามารถทำให้ท่านได้ทุกรูปแบบ นะครับหรือ ถ้าท่านไม่มี อยากจะทานกาแฟ blend ที่ มีรสเข้มข้นกว่าอาราบิก้าก็คือตัว Golden Choice นี่แหละครับซึ่งเราจะมีสูตร blend ของเรา นะฮะขอความกรุณาท่านไม่ต้องถามนะครับว่าผสมสัดส่วนเท่าไหร่นี่คือเป็นสูตรเฉพาะของ Choice Coffee เรา นะแต่รับรองว่า ท่านเอาไปชงกาแฟเย็นเนี่ย สุดยอดของมันนะครับเราจะ blend สัดส่วนโรบัสต้ากับอาราบิก้าที่สมดุลมาก นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านสามารถชงเป็นกาแฟร้อนก็ได้กาแฟเย็นก็ได้นะครับ นะฮะ ผมรับรองความอร่อยแน่นอน นะนี่คือกาแฟที่เรามีจำหน่ายในกลุ่มของกาแฟที่เป็นกาแฟในประเทศไทยนะฮะแต่เราก็ยังมีกาแฟนะครับ ที่เป็นกาแฟนำเข้านะฮะมาในกลุ่มของโคลอมเบียซูปรีโม บราซิลซานโตสเอธิโอเปียเยกเชเฟ่แล้วก็ตัวเคนยา AA เนเยรีนะฮะซึ่ง 4 ตัวนี้เราจะคั่วเป็น Specialty Coffee นะ ท่าน สั่งเมื่อไหร่เราจะคั่วเป็น on demand เมื่อนั้นนะครับโดยเครื่องคั่วระดับเทคโนโลยีสูงสุดของโลกเนี่ยนะ นี่ท่านสั่ง200 กรัมเราสั่งคั่ว200 กรัมเป็นอย่างนี้ท่านสามารถสั่งซื้อโดยตรง ได้ที่ เบอร์โทรที่ผมจะขึ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาที่ท่าน สามารถสั่งซื้อนะ ได้นะครับ ผมจะให้ชาร์จราคาท้ายคลิปนี้นะเดี๋ยว วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำท่านสั้นๆคือเผื่อท่านอยากจะกำลังหากาแฟที่ อร่อยถูกใจนะครับ ท่านก็สามารถเลือกได้ตามคลิปที่ท่านฟังอยู่นี้นะฮะมีง่ายๆมี2อย่างมีอาราบิก้ามีโรบัสต้านั้นเท่านั้นเองนะอีกอย่างหนึ่งก็อันที่3ก็คือตัว blend นะก็หวังว่าท่านจะได้ข้อมูลในการตัดสินใจแล้วก็สั่งซื้อเมล็ดกาแฟ ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าสั่งซื้อเป็นจำนวนมากเกินไป ท่านกินหมด3อาทิตย์เนี่ยนะ3อาทิตย์ท่านจะกินเท่าไหร่ท่านกะไว้ก็สั่งเท่านั้น เพราะกาแฟเกิน3อาทิตย์แล้วความหอมมันลดลง นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนติดตามรายการนะครับแล้วขอความกรุณาท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะชวนเพื่อนๆมาทำความรู้จักช่องนี้ด้วยนะครับเราก็จะพยายามนำเนื้อหาเกี่ยวกับกาแฟมานำเสนอท่านต่อๆไปสวัสดีครับ